จะนอนใช่ไหม ไม่ให้กวนใช่ไหม จะนอนใช่ไหม จะนอนใช่ไหม ห้ามรบกวน จะนอน บอก <laughs> เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไร เอา <laughs> เอาที่เธอสบายใจ เอาหันหลังให้เฉยเลย หันหน้ามานี่ โอสติน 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 มันคืออาการอะไรเนี่ย <laughs> เป็นอะไร เล่าให้ฟังหน่อยสิ อยากรู้จังเลยเนี่ย ไอ้หมุนไปหมุนมาเนี่ย คืออะไร ต้องการอะไรบอกได้นะ เอา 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 ไม่มีอะไรเล่น เล่นหางตัวเอง เอา เอาเข้าไป ทำโลด อยากทำอะไรก็ทำโลด เอา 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 เอา